ถ้าหนูเริ่มเศร้า หนูจะต้องทำอย่างไรนะครับ นี่เป็นคำถามที่ผมได้รับมาเมื่อวานน้องคนหนึ่งนะครับที่ถามเข้ามาว่า เขาโตมาในครอบครัวที่คุณพ่อคุณแม่หย่าร้างนะครับ อยู่กับยาย ทีนี้ยายเสียชีวิตต้องไปอยู่กับคนข้างบ้าน ก็โดนกระทำความรุนแรงทางด้านร่างกายและจิตใจมาตั้งแต่เด็ก ก็โดนทุบตีเนาะแล้วก็ประมาณ2 อาทิตย์ที่ผ่านมาก็เริ่มเบื่อเศร้าไม่มีความสุข มีความรู้สึกที่ไม่ค่อยดีต่อตัวเอง บางครั้งก็รู้สึกสู้ บางครั้งก็รู้สึกแบบ อยากทำร้ายตัวเอง แล้วก็เคยทำร้ายตัวเองด้วย ถ้าคุณเริ่มมีอาการแบบนี้ เราจะทำยังไงนะครับ วันนี้ผมจะมาคุยเรื่องที่เป็นกันเยอะๆนิดหนึ่งก็คือเรื่องของโรคซึมเศร้า เพื่อให้คนที่เป็นซึมเศร้าใหม่ๆเนี่ยมีวิธีการที่ดีในการจัดการกับตัวเองนะครับ ผมจะบอกว่าซึมเศร้าเนี่ยแรกๆมันจะเป็นแบบไหนมันเกิดจากอะไรคร่าวๆนะฮะแล้วก็เรารักษาแบบไหน แล้วก็อาจจะถึงฆ่าตัวตายหลายคนเมื่อวานก็มีคุณที่รักษาอยู่รักษาดีแล้วนะฮะหายแล้วเริ่มอ้วนแล้วเริ่มกินได้นอนดับแต่อยู่ๆก็ดิ่งและอยากฆ่าตัวตายอีกเป็นไปได้ไหม ก่อนอื่นผมอยากบอกเลยนะครับว่าถ้าคุณเริ่มมีอาการเศร้าๆเนี่ยคุณอย่าบอกตัวเองนะฮะว่าคุณเป็นซึมเศร้าเพราะว่ามนุษย์จะพัฒนาไปตามความเชื่อถ้าคุณเชื่อว่าเป็นซึมเศร้าคุณจะไปอ่าน YouTube Google แล้วคุณจะหาอาการคล้ายๆคุณมาแล้วคุณวินิจฉัยตัวเองว่าฉันเป็นซึมเศร้า ถ้าคุณทำแบบนี้คุณก็จะเป็นซึมเศร้าแน่ๆครับเพราะว่ามนุษย์จะพัฒนาไปตามความเชื่อเนาะ ดังนั้นถ้าคุณมีอาการเหล่านี้นะฮะน้องเป้ครับก็ฝากน้องนะฮะถ้า คนที่เริ่มมีอาการเศร้าเนี่ยมันจะมีอยู่ประมาณ4ระดับไม่มีอาการซึมเศร้าที่มีคะแนนนะซึมเศร้าระดับน้อยซึมเศร้าระดับปานกลางซึมเศร้าระดับรุนแรงถ้าระดับปานกลางขึ้นไปอะนะฮะ รุนแรงเนี่ยมากกว่า17คะแนนถ้าน้อยกว่า17เนี่ยก็อาจจะปานกลาง ระดับปานกลางเลยเนี่ยที่เราจะรักษาเราจะรู้คะแนนได้ไงครับเราจะรู้คะแนนก็เมื่อเรามาพบเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่ก็ซักประวัติ ถ้ามีคะแนนเกิดขึ้นเราก็เริ่มรักษา ซึมเศร้ามันจะมีอาการแบบนี้ครับมันจะเบื่อกับเศร้าชื่อมันก็บอกว่าซึมเศร้าถ้าเบื่อเศร้า คะแนนมันอยู่ขึ้นเป็นบางวันเป็นบ่อยหรือเป็นทุกวันถ้าเป็นทุกวันเราให้3คะแนนเลยถ้าหนูเบื่อทุกวัน3คะแนนเลยนะเศร้าทุกวัน3คะแนน กินไม่ได้หรือว่ากินมากกว่าปกติเนี่ยถ้าเป็นทุกวันก็3คะแนนเห็นไหมฮะ อาการขึ้นอยู่กับคะแนนมีความรู้สึกไม่ดีต่อตนเองถ้าเป็นทุกๆวันเลยเนี่ยเป็นมากกว่า2อาทิตย์เนี่ยก็คะแนนก็เพิ่มมากขึ้นนะมีความคิดอยากฆ่าตัวตายทุกวันคะแนนก็มากขึ้นอีก ดังนั้น ถ้าเราเป็นซึมเศร้า เราก็ต้องมาหาเจ้าหน้าที่เพื่อประเมินคะแนนเพื่อรักษาเพราะอะไรครับ เพราะว่าเราไม่มีวิธีการที่ดีในการจัดการตัวเองไงครับ ถ้ามีวิธีการที่ดีในการจัดการตัวเองฝึกตัวเองซ้ำๆสัก3 อาทิตย์ ผมเชื่อว่าการซึมเศร้าจะหายไปซึ่งผมจะแนะนำวันนี้มันจะไม่เลยไปถึงขนาดฆ่าตัวตายก่อนอื่นบอกก่อนเลยนะครับว่าอาการของโรคซึมเศร้าเนี่ยสวัสดีทุกท่านที่เข้ามานะฮะมันเกิดจากส่วนใหญ่ที่ผมเจอปมในวัยเด็ก ปมในวัยเด็กเป็นปัญหาหลักๆอย่างน้องคนสุดท้ายที่ inbox เข้ามาก็บอกว่าเนี่ย คุณพ่อคุณแม่หย่าร้างกัน ช่วง7 ปีแรกเป็นช่วงที่จิตใต้สำนึกของมนุษย์เปิดมากที่สุดครับ ปมต่างๆพ่อแม่ที่เลิกกันแล้วก็ให้ลูกไปอยู่กับคนที่แบบอาจจะไม่ได้ให้ความรักเด็กเต็มที่เด็กกลุ่มนี้จะโหยหาความรักครับ เขาจะรู้สึกว่าไม่เป็นที่รัก และนี่คือเบื้องลึกที่สุดของคนที่เป็นซึมเศร้าคือความรู้สึกต่อตัวเองอะน้อยความรู้สึกดีต่อตัวเองน้อยไม่นับถือตนเอง เป็นที่มาของปัญหาสุขภาพจิต ดังนั้นถ้าวันนี้ท่านเกิดมาในครอบครัวพ่อแม่แตกแยกอยู่กับปู่ย่าตายายถ้าสั้นไม่เข้าใจสิ่งนี้ ไม่พัฒนาความนับถือต่อตนเอง ผมเนี่ยนะมันก็จะนำมาสู่อารมณ์เศร้า ต่างๆเหล่านี้เพราะ7 ปีแรกไม่ได้รับความรักเต็มที่ เด็กคนนั้นเขาทำดีที่สุดแล้วฮะแต่เขาโตมาในสภาพแบบนั้นมันเปลี่ยนแปลงอะไรไม่ได้เลยนะฮะมันเปลี่ยนแปลงได้ตรงปัจจุบันว่าเขาให้ความหมายอะไรกับประสบการณ์ที่เขาเกิดมาที่หนูพ่อแม่หย่าร้างกันแล้วอยู่กับยายแล้วโดนคนข้างบ้านตีถ้าไม่สามารถกลับไปให้ความหมายที่ดีได้ นะฮะการกลับไปให้ความหมายที่ดีหรือไม่ดีเนี่ยมันอยู่ที่การฝึก ซึ่งไม่ง่ายนะครับ ก็เลยเป็นคนเป็นซึมเศร้าเยอะขึ้นเรื่อยๆมาหาผมซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ดังนั้นวันนี้บอกได้สั้นๆถ้าวันนี้ท่านเริ่มมีอาการเบื่อเศร้ากินไม่ได้นอนไม่หลับมีความรู้สึกที่ไม่ดีต่อตัวเองหรือบางครั้งมีความคิดอยากฆ่าตัวตายนั่นคือเข้าข่ายของอาการของผู้ป่วยที่มี อาการของโรคซึมเศร้าวิธีการก็คือ พาใจตัวเองกลับบ้านให้ได้ นะฮะก็คือ อย่าอยู่กับความคิดอะฮะ ซึ่งความคิดเนี่ยเราห้ามไม่ได้ไงเราต้องฝึกเห็นความคิดบ่อยๆนะฮะเมื่อเห็นความคิดบ่อยๆเราจะออกจากความคิดได้ไอ้ฝึกเห็นออกจากความคิดนี่แหละ มันยาก มันต้องฝึกดังนั้นวันนี้แน่นอนจิตมนุษย์ทำงานแบบนี้ เรามีประสบการณ์เชิงลบมาเยอะโดยเฉพาะวัยเด็กมันฝังอยู่ในจิตใต้สำนึกและจิตใต้สำนึกของมนุษย์เนี่ยมีผลก่อมนุษย์ถึง 95% ที่เราทำทุกอย่างเนี่ย เราใช้เหตุผลข้อมูลส่วนจิตสำนึกเพียงประมาณ 5% นี่จึงเป็นเหตุผลว่าเฮ้ยชีวิตฉันก็ดีทุกอย่าง ฉันก็มีบ้านมีรถมีอะไรทุกอย่างแล้วทำไมฉันยังเศร้าอยู่ทำไมดาราถึงฆ่าตัวตาย ทำไมคนรวยมีเงินเต็มกระเป๋าแต่มัน มันรู้สึกไม่เติมเต็มชีวิตสุดท้ายเขาก็ฆ่าตัวตายนี่เป็นเหตุผลว่าข้อมูลทุกอย่างเนี่ยมันบันทึกอยู่ในจิตใต้สำนึกแล้วก็หล่อหลอมมาเป็นพฤติกรรม ดังนั้นวันนี้ ถ้าไม่เข้าเรียนรู้เรื่องจิตสำนึกจิตใต้สำนึกไม่เรียนรู้การทำงานของจิตไม่เรียนรู้ที่จะออกจากความคิด คนจะเศร้าขึ้นเรื่อยๆเยอะขึ้นเรื่อยๆด้วยปัญหาสังคมหรือปัญหา สุขภาพจิตปัจจุบันนี้มันผมเจอว่ามันเยอะขึ้นเนาะด้วยช่วงนี้ด้วยช่วงโควิดต้องอยู่บ้านต้องปรับตัวเข้ากับคนในครอบครัวนะครับ ดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเศร้าอยู่หนึ่งนะฮะ คุณพยายามอยู่กับความรู้สึกตัว นะอยู่กับการเคลื่อนไหวร่างกายนี่แหละเพราะว่าสิ่งนี้สิ่งเดียวที่มันชัดที่สุดที่จะทำให้เราเห็นความคิดถ้าเรา จมไปกับเรื่องราวเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ส่วนมากที่คนมาคุยกับผมนะเขาจะจมอยู่ในเรื่องราวเรื่องที่เขาเศร้าอยู่เล่าเรื่องได้แล้วก็เศร้าเห็นไหมฮะเมื่อมีเรื่องขึ้นมาเราจะเศร้า เราต้องออกจากเรื่องราวที่เป็นปมปัญหาของเราให้ได้ผ่านเมื่อคิดถึงเรื่องเศร้าหายใจลึกๆครับ คุณจะกลั้นไว้หรือไม่กลั้นไว้ก็ได้อันนี้เป็นจังหวะที่หนึ่งแล้วฮะถ้ามันเศร้าไปอีกนะฮะก็หายใจลึกๆเมื่อนึกได้ขึ้นอีก มันจะทำให้เราไม่จมกับเรื่องเศร้านานเส้นประสาท เส้นเศร้ามันจะไม่ได้หนาแน่นเพราะเมื่อจมไปความเศร้านานๆเราคิดเรานั่งเก็บตัวเองอยู่ในห้องเนี่ย แน่นอนครับสารเคมีคอร์ติซอลอะดรีนาลีนโดพามีนสารที่เกี่ยวกับโรคซึมเศร้าสารเคมีเชิงลบมันก็จะหลั่งมาเยอะไง เมื่อหลั่งมาเยอะยิ่งเศร้ายิ่งเยอะไม่ใช่อยู่ในห้องแล้วเงียบสงบนะฮะคนที่เป็นซึมเศร้ายิ่งคุณอยู่ในห้องแต่เสียงในหัวมันเยอะแยะมากมายนะฮะ เสียงในหัวเนี่ยมันพูดคิดตลอดเลย ทำไมฉันต้องการเกิดมาแบบนี้ทำไมชีวิตต้องเป็นแบบนี้ทำไมฉันทุกข์จังเลยซึ่งเราห้ามมันไม่ได้ด้วย 70,000 ถึง 80,000 เรื่องในหัวของเราแต่ละวันเนี่ยถ้าเราไม่ฝึกเห็นความคิดเราจะไม่เห็นเราจะคิดไปเรื่อยๆวนอยู่กับโลกของความคิดแล้วเราจะออกจากความคิดไม่ได้ หลักการมีแค่นี้เลยครับที่ผมพูดทุกวันเนี่ยต้องออกจากความคิดเมื่อเราเห็นความคิดเนี่ยกลับมาอยู่กับร่างกายเราจะเห็นว่าตัวเรางอ คนซึมเศร้าอาจจะตัวงองอนะฮะก็แค่ยืดร่างกายขึ้น เพราะร่างกายเนี่ยมันมีผลต่อสารเคมีนะน้องเป้นะฝากความปรารถนาดีผ่านน้องเป้ไปที่ถามคำถามมาพี่คีตอบมันจะไม่ได้คอนเทนต์เท่านี้ ดังนั้นวันนี้ถ้าหนูอยู่กับร่างกายหนูมากพอนะฮะเอาคลิปมาหนีบก็ได้เอาคลิปมาหนีบให้มันรู้สึกเนี่ยเมื่อมันรู้สึกเนี่ยมันจะเห็นความรู้สึก นะเมื่อมันอยู่กับร่างกายบ่อยๆตัวเรางอเราก็ยืดตัวขึ้นหน้าเราย้อยเราก็ยิ้มมากขึ้น ตรงไหนมันตึงหน้าผากมันตึงก็ รู้สึกว่าหน้าผากมันผ่อนคลายถ้าหลังมันตึงๆเรารู้สึกมากๆที่หลังก็ทำความผ่อนคลายไปที่ร่างกาย มันตึง เขาเรียกว่า body scan นะ แน่นอนครับคนส่วนมากเนี่ยบ่าจะตึงคนที่เครียดคิดเยอะๆตึงบริเวณท้ายทอยถ้าเรารู้สึกถึงบริเวณที่มันตึงบ่อยๆแล้วรู้สึกผ่อนคลายถึงตำแหน่งที่มันตึง มันจะเริ่มคลาย นะมันจะชักเขย่อกันระหว่างความคิดที่ไปคิดถึงความทุกข์กับตำแหน่งที่มันตึงเราก็อยู่กับแบบนี้ไปเรื่อยๆนะฮะจะเห็นความคิดลบ เมื่อเห็นความคิดลบบางคนก็เปลี่ยนเป็นความคิดบวกได้ถ้าทำได้จะยอดเยี่ยมทำไม่ได้ไม่เป็นไรนะฮะหนึ่งถ้าคุณออกจากซึมเศร้านะ อย่ามาอยู่กับความรู้สึกตัว เมื่อคุณเห็นความคิดนะฮะ อันแรกอันอย่างแรกเลยนะอยู่กับร่างกายสอง สิ่งที่ทำได้คือเวลาคนเศร้าเนี่ยจะพูดเรื่องเศร้าๆพยายามหาสิ่งแวดล้อมที่เพื่อนคิดบวกครับเพราะสิ่งแวดล้อมมีผล สังเกตเห็นคนที่มาบำบัดซึมเศร้าที่ผมเจอเยอะๆคือเมื่อเราเจอกันในห้องละ เด็กๆที่มาคุยกันพอรู้เรื่องพอจะแบบสู้ชีวิตได้แล้วนะ แต่เมื่อกลับไปอยู่ในสิ่งแวดล้อมแบบเดิม โดนพ่อแม่หรือว่าโดนปู่ย่าตายายคนในครอบครัวลุงป้าน้าอา พูดเหมือนเดิมเขาก็จะรู้สึกเหมือนเดิม ดังนั้นเราไม่สามารถเปลี่ยนปู่ย่าตายายลุงป้าน้าอาเราได้ครับน้องเป้ครับ หนูต้องฝึกจิตใจของหนูนี่แหละ เมื่อจิตใจของหนูเปลี่ยนนะครับพฤติกรรมที่คนอื่นมาแสดงต่อเราก็จะเหมือนเดิมก็จะเปลี่ยนไปดังนั้นวันนี้ถ้าคุณเป็นซึมเศร้าคุณอย่าคาดหวังที่จะเปลี่ยนใครเลยครับ ไม่มีทางแล้วคุณจะยิ่งเศร้าไปเรื่อยๆเพราะคุณไม่รู้สึกไม่พอใจกับคนต่างๆที่มีพฤติกรรมเพราะอะไรครับเพราะว่าเขาเป็นแบบไหนคนที่คนอื่นนะฮะเขาเป็นแบบไหนเส้นประสาทเขาเป็นแบบนั้นเขาจะทำพฤติกรรมตามความเคยชินสมมติว่าได้ยินคำเราคนเป็นซึมเศร้าแบบพูดคำพูดบางคำหรือว่าแสดงกิริยาบางอย่าง อาการบางอาการอยู่ในห้องนานไม่ได้ล้างจานเงี้ย เมื่อเขาเห็นเราขี้เกียจภาพเดิมคือเราขี้เกียจนะมนุษย์เนี่ยเขาส่วนมากก็จะจำแต่พฤติกรรมเชิงลบของซึ่งกันและกันพฤติกรรมเชิงบวกเราจะเห็นว่าเป็นปกติอย่างเช่นเราซื้อของมาสักอันเนี่ย ครั้งแรกที่เราเปิดของดูเนี่ย เราจะหาจุดที่มันเป็นตำหนินี่คือสิ่งที่เราฝึกกันมา เราหาแต่อันที่มันเป็นปมอ่ะอันที่มันเป็นอิมพรินต์หรือประสบการณ์เชิงลบ เพราะเราฝึกแบบนี้ฮะ มันเลยทำให้เส้นประสาทของเราเป็นคนคิดลบสมองมนุษย์เนี่ย 70% เป็นเรื่องลบนะฮะนี่ผมไม่ได้พูดเองนักวิทยาศาสตร์พูด 70% เราคิดลบแล้วก็ 90% คือเรื่องที่มันจบไปเมื่อวานที่เรามาคิดซ้ำๆคิดวนคิดวนคิดวน ดังนั้นทางออกเดียวนะฮะคือฝึกมาอยู่กับร่างกายหายใจลึกๆมานึกได้เดี๋ยวผมจะพูดซ้ำๆแบบนี้นะฮะหายใจลึกๆมานึกได้กับอยู่กับการเคลื่อนไหวถ้าไม่รู้จะเคลื่อนไหวยังไงก็แค่นี้ก็ได้ครับ กำหมัดแน่นๆนะรู้สึก มันจะรู้สึกตึงๆใช่ไหมฮะ เนี่ยแน่นนะมันจะรู้สึกเจ็บคือไอ้ตึงเนี่ยผมต้องพูดว่าตึงนะผมถึงจะสื่อสารกับท่านที่ฟังผมอยู่ได้ แต่ถ้าผมไม่บอกว่าตึงหรือเจ็บเนี่ย ผมก็จะสื่อสารไม่ได้ความรู้สึกไม่ใช่ภาษานะฮะความรู้สึกก็คือรู้สึกเนี่ยมันจะอยู่กับความรู้สึกเนี่ยแต่ถ้าผมบอกตึงหรือเจ็บเนี่ยอันนั้นคือภาษา ดังนั้นภาษานี่คือความคิด ดังนั้นถ้าเราอยู่กับความคิดเรื่อยๆเนี่ยคือภาษาไทยหรือภาษาอังกฤษก็แล้วแต่มันเกิดจากการเรียงตัวอักษร24 44ตัวสลับไปสลับมาจนเกิดความหมายต่างๆเราตกอยู่ในโลกของภาษา ภาษานี่คือความคิดครับถ้าเรามาอยู่กับความรู้สึกเมื่อไหร่กำหมัดแล้วรู้สึกตึง เนี่ยคือความรู้สึกทำแบบนี้เรื่อยๆกับทุกอย่างของร่างกายที่ท่านรู้สึก นี่คือการพาใจกลับบ้านครับ บ้านของจิตใจคือร่างกาย ผมอยู่กับสิ่งนี้มานานไม่เห็นทางออกไหนดีเท่าทำแบบนี้ครับผมก็ศึกษาทั้งพุทธศาสตร์วิทยาศาสตร์จิตวิทยาทุกท่านครับ มนุษย์ทุกตลอดแต่เราหนีทุกข์ ท่านเชื่อผมว่าคนที่โพสต์ Facebook แบบฉันไปเที่ยวตรงนั้นดูมีความสุขอะหลายๆคนมากินยาซึมเศร้าที่โรงพยาบาลนะครับเขาไม่ได้มีความสุขจริงๆหรอกครับทุกคนมีทุกข์ ทุกข์มันเกิดขึ้นตลอดเวลา แต่อิริยาบถของเรามันบดบังทุกข์อยู่นะฮะสมผมนั่งอยู่นานๆผมจะเมื่อยตูดใช่ไหมฮะผมต้องขยับนะฮะที่จริงทุกข์มันเกิดเล็กๆเนี่ยถ้าเราอยู่กับร่างกายเราจะเห็นความสุขที่มันเกิดเล็กๆก็คืออย่างเช่นขยับเนี่ยรู้สึกพอใจแล้ว เห็นไหมฮะ ดังนั้นในโลกนี้ไม่มีอะไรมีสองอย่างคือความพอใจกับความไม่พอใจ ถ้าพอใจก็โอเคก็ดีแต่ถ้าวันนี้อยู่กับความไม่พอใจคืออย่างที่สองได้เนี่ย อันนี้คือศิลปะของชีวิตที่จะทำให้ท่านออกจากความทุกข์ได้ นะฮะ ก็ท่าน ทำได้ผมทบทวนนะครับหนึ่ง อยู่กับร่างกายเมื่อเห็นร่างกายมันงอ ห่อเครียดตรงไหนก็ผ่อนคลายมันแล้วก็ภาษายก ภาษายก เนี่ยคือภาษายกเท้าเอวชูมือเนี่ยภาษายกนะแค่2นาทีนะฮะดร.เอมี่คัดดี้บอกว่า สารเคมีที่ชื่อเทสโทสเตอโรนจะหลั่งเยอะ ร่างกายกับจิตใจเขาคือสิ่งเดียวกันครับ วันนี้ถ้าร่างกายคุณเปลี่ยนคุณมีภาษากายเชิงยกตลอดยิ้มแซงไปก่อนนะฮะแซงไปก่อนมีงานวิจัยของต่างประเทศคนที่หัวเราะมากกว่า10นาทีระดับน้ำตาลในเลือดลดนะฮะดังนั้นวันนี้ถ้าคุณไม่รู้ทำอะไรดูหนังตลกครับดูหนังตลกแล้วหัวเราะให้ได้สัก10นาทีสารเคมีของความสุขจะเริ่มสร้าง ดูหนังไม่ตลกก็แซงตลกไปก่อนเพราะร่างกายหรือสมองของมนุษย์มันไม่รู้อะไรจริงไม่จริง เวลาเราจินตนาการเรารู้สึกว่าเรามีความสุขเนี่ยมันก็คิดว่ามีความสุขจริงอันนี้คือการทำงานของสมองเลยนะฮะดังนั้น1เปลี่ยนแปลงร่างกาย2ถ้าจะให้ดี ลองเขียนขอบคุณดูครับ นักจิตวิทยาหลายๆคนนะฮะทำงานวิจัยเรื่องนี้อย่างเช่นอับราฮัมฮิกส์เหมือนกันเขียนขอบคุณวันละ10ครั้งการเขียนเนี่ยมันอยู่ระหว่างการคิดกับการลงมือทำถ้าเราเขียนขอบคุณที่ฉันยังมีชีวิตอยู่ขอบคุณที่มีบ้านขอบคุณรถขอบคุณที่นอนหมอนมุ้งขอบคุณตัวเองขอบคุณเนี่ยเขียนขอบคุณไปเรื่อยๆเพื่อสร้างนิวรอนเส้นใหม่ครับเพราะว่าเวลาเราเขียนมันรู้สึกไงมันรู้สึกสารเคมีสร้างถ้าเขียนซ้ำๆรู้สึกดีซ้ำๆนิวรอนเส้นนั้นก็จะแข็งแรง เมื่อนิวรอนเส้นนั้นแข็งแรงความรู้สึกใหม่มันจะเริ่มเกิดขึ้นทีละเล็กทีละน้อยทำอย่างนี้21วันเห็นไหมดร.แม็กซ์เวลล์มอร์บอกว่าเส้นประสาทของคุณจะเริ่มเปลี่ยนนิวรอนในสมองจะเริ่มสร้างทำไป66วัน มันจะเริ่มแข็งแรงทำไป1ปีจะเริ่มกลายเป็นพฤติกรรมใหม่และนิสัยใหม่ ทุกท่านครับ การออกจากความเศร้าไม่ยากนะ ยากแต่ผู้ไม่อยากทำแล้วกันเนาะผมเนี่ยขนาดไม่เป็นซึมเศร้าบางทีมันก็ทุกข์อ่ะมันธรรมดาแต่ยิ่งคนเป็นเศร้า มันทุกข์มากๆเลยนะมันอยู่ๆก็เศร้ามันไม่มีเหตุอ่ะมันเป็นปมฝังใจในวัยเด็กที่มันปะทุขึ้นมาเมื่อเหตุการณ์มีสิ่งกระตุ้นอ่ะสิ่งกระตุ้นผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจของเรานี่มันกระตุ้นให้มารู้สึกแล้วเราก็ไปคว้าอารมณ์เดิมมาสร้างอารมณ์ใหม่ กลายเป็นโรคซึมเศร้า มันมีงานวิจัยในต่างประเทศด้วยนะครับคนที่เป็นซึมเศร้าคนหนึ่งเขาเข้างานการทดลอง เขาก็ทดลองคนหลายๆคนเลยบางคนจับได้ยาจริงบางคนจับได้ยาหลอกผู้หญิงคนนี้ครับซึมเศร้ามา10 ปีเขาจับได้ยาหลอกครับ แต่กินแล้วก็มีอาการแทรกซ้อนเหมือนยาต้านเศร้าจริงๆเธอก็เลยเชื่อว่าเธอได้ยาจริงแล้วก็อาการซึมเศร้าก็ของผู้หญิงคนนี้ก็เริ่มหาย ปรากฏว่านักวิจัยมารู้ทีหลังว่ายาที่เธอกินเป็นยาต้านเศร้าปลอม แต่เธอหายซึมเศร้าเธอไม่เชื่อครับหมอดูใหม่นะ ฉันเชื่อว่าฉันกินยาต้านเศร้าจริง มันเป็น placebo effect อะครับหลังจากนั้นเธอเลยรู้ว่าจิตใจของเธอนั่นแหละที่สร้างความซึมเศร้าขึ้นมา ถ้าจิตใจเราเศร้านะฮะมันจะส่งสัญญาณเนี่ยมันจะสร้างสารเคมีชื่อว่านิวโรเปปไทด์เข้าไปใน เซลล์ของเราเซลล์ของเรามันจะมีโครโมโซมอยู่ใช่ไหมในโครโมโซมมียีนแต่ก่อนเราเชื่อว่าซึมเศร้ามียีนของญาติที่เคยเป็นซึมเศร้าแต่ตอนนี้นักวิทยาศาสตร์มาใหม่แล้วนะฮะ ซึมเศร้ามันเกิดจากอารมณ์ของเราครับเกิดจากสิ่งแวดล้อมของเรา และยิ่งเรามีญาติเป็นซึมเศร้าแล้วเราเชื่อเป็นซึมเศร้าแน่นอนครับนิวโรเปปไทด์เนี่ยจะไปใส่ความเชื่อในยีนของเราให้เรากลายเป็นซึมเศร้านี่คืออย่างที่หนึ่งนะคุณเชื่อว่าคุณเป็นซึมเศร้าดังนั้นวันนี้คุณเป็นมีอาการของโรคซึมเศร้าผมแนะนำคุณอย่าไปเชื่อว่าคุณเป็นซึมเศร้าคุณมาเปลี่ยนแปลงร่างกายเรียนรู้ที่จะออกจากความคิด แล้วคุณจะเริ่มมีอาการดีขึ้นหนึ่ง อาจจะการซึมเศร้าอาจจะมีจริงนะฮะแต่เราบอกว่าเดี๋ยวเราจะหายเราจะดีเราไม่ใช่ซึมเศร้าเราแค่อาการทางกายคุณให้ความหมายแบบนั้นไปก่อนเพราะมนุษย์จริงๆเกิดจากการให้ความหมาย วันนี้ถ้าเราให้ความหมายต่างๆเป็นเชิงบวกได้เสมอ เราก็จะออกจากโรคนี้ได้เพราะเส้นประสาทเส้นนั้นก็ยังไม่สร้างทุกท่านครับร่างกายและจิตใจมันคือสิ่งเดียวกันนะครับ วันนี้ถ้าร่างกายมันเจ็บป่วยมันทุกข์ร่างกายมันเครียดร่างกายมันห่อมันจะผลิตสารของความเศร้าความทุกข์ออกมา มันส่งผลถึงจิตใจเช่นเดียวกัน จิตใจ เมื่อมีความทุกข์ความเศร้ามามันส่งผลถึงร่างกายมันแสดงออกร่างกายโดยมึนหัว หน้าตาเศร้าสร้อยหม่นหมองดูไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงไม่มีพละกำลัง ร่างกายและจิตใจคือสิ่งเดียวกันนะครับ body and mind we are one เขาคือสิ่งเดียวกัน ดังนั้นถ้าวันนี้ คุณทำภาษากายใดภาษากายหนึ่งซ้ำๆภาษากายของคนเศร้าเนี่ยทำซ้ำๆเนี่ยมันจะส่งผลถึงจิตใจจิตใจมันจะเชื่อว่าคุณเป็น ผู้หญิงคนที่กินยา placebo effect คิดว่าตัวเองกินยาต้านเศร้าละหายจากซึมเศร้าเห็นไหมฮะเขาหายด้วยความเชื่อเพราะเขาเชื่อหมอ อันนี้มีงานวิจัยหลายๆคนอย่างประเทศอย่างนายไลเรื่องเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย ก็เมื่อเขาคาดหวังมีความคาดหวังว่ายาตัวใหม่นี้ช่วยเขาได้เขากินไป แล้วเขาก็ดีขึ้นจากอาการมะเร็งและกลับบ้านได้นะแล้วก็หมอมารู้ทีหลังว่ายานี้ไม่มีผลเลยสิ่งที่มีผลกับนายไลคนนั้นก็คือ เขามีความคาดหวังและเชื่อยาหมอว่าเขาจะหายจากมะเร็งแล้วก็ความเชื่อนั้นฮะส่งผลต่อทุกๆเซลล์ของเขาพลังใจของเขากลับคืนมาใจส่งผลถึงร่างกายแล้วเขาออกจากโรงพยาบาลกับผู้ชายคนหนึ่งครับทำ CT สแกนเป็นมะเร็งตับ เขาเชื่อว่าเขาเป็นมะเร็งตับ ญาติเขาก็เชื่อว่าเป็นมะเร็งตับเขาไปแอดมิทที่โรงพยาบาลในชุมชนหมอก็เชื่อว่าเขาเป็นมะเร็งตับอาการเขาเหมือนมะเร็งตับเลยค่อยๆร่วงโรยและตายไป เขาตายครับ แต่มาวินิจฉัยทีหลังอ้าว ผล CT สแกนผิด เขาตายเพราะเชื่อว่าเป็นมะเร็งตับอาการก็เหมือนมะเร็งตับเลยดังนั้นวันนี้ความเชื่อมีผลต่อมนุษย์ยิ่งนักถ้าท่านได้เรียนรู้สิ่งนี้หรือน้องเป้ฟังพี่อยู่นะฮะสิ่งแรกที่หนูต้องทำเมื่อมีอาการของซึมเศร้าใหม่ๆหนึ่งหนูอย่าไปเชื่อว่าหนูเป็นสองหนูเรียนรู้เรื่องร่างกายและจิตใจเนี่ยโลกของเราเนี่ยร่างกายของเราและจิตใจของเราเขาย่อโลกมาครับ ถ้าหนูเข้าใจร่างกายและจิตใจของตัวเองหนูจะเข้าใจผู้คนเข้าใจโลกใบนี้ได้ ขนาดนั้นเลยนะแต่ตอนนี้เราเรียนความรู้ข้างนอกความรู้เหล่านั้นลดทุกข์ไม่ได้บางคนจบด็อกเตอร์ฆ่าตัวตายเห็นไหมฮะเราเรียนรู้โลกข้างนอกเราฉลาดแต่ โลกจริงๆคือร่างกายและจิตใจของเราถ้าเราเรียนรู้ว่าพฤติกรรมของมนุษย์มาแบบไหนเราจะเข้าใจพฤติกรรมของคนอื่นเห็นไหมเกิดจากการเรียนรู้ตนเองก่อนครับว่าเราโตมาในครอบครัวแบบไหนเพราะอะไรมันถึงสร้างความเชื่อสร้างซึมเศร้าให้เรา เราเรียนรู้ในร่างกายและจิตใจของเราว่าอารมณ์มันเกิดขึ้นตอนไหนเราเริ่มคิดลบตอนไหนสังเกตตัวเอง และเมื่อเห็นความคิด เราถึงจะออกจากความคิดได้เนาะ โอเคนะฮะคำถามที่2ของน้องเป้แล้วกันที่บอกว่ากินยาต้านเศร้าอยู่ดิ่งแล้วก็กำลังพยายามฆ่าตัวตายก็วันนี้ก็ขอให้มาโรงพยาบาลนะครับเพราะว่า เมื่อเราประเมินความฆ่าตัวตายระดับ17คะแนนขึ้นไปเราก็จะให้แอดมิดในโรงพยาบาล แล้วก็ให้กินยาเนาะแล้วก็เพื่อให้เปลี่ยนบรรยากาศส่วนหนึ่งนะฮะ สิ่งแวดล้อมเดิมกระตุ้นอารมณ์เดิมครับทุกท่านครับดังนั้นถ้าวันนี้ท่านอยู่ที่ใดที่หนึ่งแล้วท่านเศร้า สิ่งที่เร็วที่สุดท่านต้องไปเปลี่ยนบางบรรยากาศไปเที่ยวบ้างไปวิ่งบ้างไปอะไรที่ไม่ต้องอยู่กับตัวเองไปอะไรที่อยู่กับความคิดเดิมๆอ่ะ เพราะความคิดเป็นสิ่งที่ห้ามไม่ได้แต่ฝึกได้โอเคนะครับผมสรุปทั้งหมดทั้งมวลนี้ถ้าท่านเริ่มเป็นซึมเศร้า1เปลี่ยนแปลงร่างกาย2ลองเขียนขอบคุณดูนะเขียนบ่อยๆเพื่อเทรนเส้นประสาท3ฝึกเห็นความคิด เมื่อเห็นความคิดก็โดยมาอยู่กับร่างกายเมื่อเห็นความคิดซ้ำๆเราจะเริ่มออกจากความคิดได้ ทำแค่นี้ฮะ พูดง่ายนะฮะแต่ต้องฝึกได้แล้วจะคุ้มค่าครับ เพราะว่าเราจะเริ่มออกจากความทุกข์ได้ด้วยระดับความคิดก่อนเมื่อคิดบวกซ้ำๆหรือออกจากความทุกข์ได้ซ้ำๆด้วยระดับความคิดเนี่ยทำซ้ำๆจะส่งไปในจิต มันจะเริ่มกลายเป็นพฤติกรรมใหม่ภาษากายแบบใหม่ แล้วชีวิตใหม่จะตามมาขอบคุณทุกท่านที่อยู่ในไลน์นะครับสวัสดีพี่อองนะครับโอ้มาเมื่อไหร่เนี่ยครับคุณปริชาตินะครับ โอเคขอบคุณครับทุกท่านครับพอดีมีน้องไลฟ์ถามมาว่าเขาเป็นซึมเศร้าหรือเปล่านะฮะ ก็ไลฟ์ตอบเลยแล้วกันนะฮะหนูไม่ใช่ซึมเศร้านะแต่ถ้าหนูบอกว่าหนูเป็นซึมเศร้าหนูจะเป็น หนูกินยาต้านเศร้าอยู่เนาะหนูกินยาต้านเศร้าอยู่ ทำให้อารมณ์ดีอยู่นะถ้าหนูเชื่อว่ามันหายหนูจะหายดังนั้นถ้าไม่ไหวกินยาเหรอฮะ ถ้ากินแล้วจากประสบการณ์ของผมเดือนครึ่งจะดีขึ้น อารมณ์จะเริ่มสงบนิ่งเหมือนเดิม ถ้ากินยาสงบนิ่งไปประมาณสัก1 ปีเราจะเริ่มลดขนาดยาลงไม่ได้กินตลอดนะฮะ ขอบคุณครับพี่อองครับครับ ดังนั้นวันนี้ความหมายของชีวิตไม่ได้อยู่ที่เรามีอะไรเยอะแยะมากมายเนาะแต่มันอยู่ที่ว่าเราเรียนรู้ร่างกายและจิตใจเราขนาดไหนถ้าท่านพาใจกลับบ้านได้ใจของท่านไม่ล่องลอยไปมากเกินไปเหมือนคนในโลก ท่านจะเริ่มหาความสุขได้เมื่ออยู่กับตนเองท่านจะอยู่กับตัวเองเป็นแต่ถ้าวันนี้ท่านไม่สามารถพาใจกลับบ้านได้ท่านจะอยู่บ้านทุกข์มากท่านจะต้องอยากออกจากบ้านจากไปนั่นในเนี่ยท่านอยู่กับตัวเองไม่เป็นอยู่กับครอบครัวก็ทะเลาะกับครอบครัวเพราะเราไม่ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับตัวเอง ช่วงโควิดเป็นช่วงโอกาสมากๆที่เราจะได้เรียนรู้ที่ได้อยู่กับตัวเองนะครับถ้าอยู่กับตัวเองไม่ได้ อันตรายมากๆนะจะมีโอกาสเป็นโรคซึมเศร้าได้ แรกๆเราทำอะไรใหม่ๆเส้นประสาทจะไม่จำนะครับต้องทนฝืนทำมันฝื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 นจนเส้นประสาทนิวรอนใหม่มันสร้างสารเคมีใหม่มันสร้างเมื่อร่างกายมันสร้างเสร็จมันจะส่งไปในจิตจิตใจมันรับอารมณ์จะมีนิสัยใหม่ขึ้นมาร่างกายและจิตใจคือสิ่งเดียวกันครับกลับมาเรียนรู้โลกผ่านการเรียนรู้ร่างกายและจิตใจของเราแล้วท่านจะพบกับความสุขแน่นอนครับด้วยความปรารถนาดีนะครับสวัสดีครับ